สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นงานมีดหมอนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นไม่ได้เยอะมากจะอธิบายในส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็จะมีในส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นมีดหมอที่ที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวไม่ชัดเจนยังไงจะเล่าให้ฟังส่วนที่วางบนโต๊ะตรงนี้นะครับผมผมรับประกันแท้ให้นะครับ ตรงนี้ผมรับประกันแท้ให้นะสามเล่มนี้รับประกันแท้ให้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ทุกกรณีนะครับนะตรงนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็คุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าถูกใจดูแล้วรู้สึกดีก็จะบูชากันก็ไม่ว่าจะเอาไว้ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับทีนี้ผมเปิดด้วยเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมคือต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีดหมอสายที่ผมถนัดนะครับผมจะเป็นสายนครสวรรค์อยู่ไม่กี่ท่านนะหลวงพ่อพัดมีดหมอของหลวงพ่อจ้อยนะครับแล้วก็จะดูในส่วนของมีดหมอหลวงพ่อเดิม นะจะมีที่ดูปะปายบ้างจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อรวยนะครับจะดูบ้างปะปายนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถนัดมากทีนี้ผมไปเจอมีดหมออยู่รุ่นหนึ่งเอาต้องยอมรับตรงๆว่าผมไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีแบบนี้มาก่อน แล้วผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นแต่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่าต้องเอามาว่าเล่มนี้ รู้สึกว่าต้องเอามานะเพราะอะไรเดี๋ยวผมให้ดูครับคุณให้ดูนะครับ อ่ะท่านใดอาจจะมีความรู้ความเข้าใจมากกว่าผมก็ได้นะฮะสำหรับมีดหมอรุ่นนี้เป็นมีดหมอไซส์ขนาดเก้านิ้วนะครับคุณผู้ชม นะเป็นไซส์ขนาด เก้านิ้วนะ แล้วก็เท่าที่ดูนะรอยไม้ตรงนี้แตกนะคุณผู้ชมนะแตกจากการที่ขนส่งอ่ะขนส่งมานะฮะพอเข้าไปดูเนื้อในของตัวด้ามไม้แตกเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อ ด้ามไม้เก่าจริงเว้ย นะ ด้ามไม้เก่าจริงแล้วก็ในส่วนของอตัวใบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมได้ลองเอาสาร หยอดลงไปอยากรู้ว่าในส่วนของตัว ใบมีดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเก่าจริงไหมนะฮะโอเคได้ความเก่านะ นะค่อยยังชั่ว นะลองเอาสารกัดผิวนะครับหยอดลงไปดูนะครับอยากรู้ว่ามันเก่าจริงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วกะว่าถ้าขายไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเพราะอยากรู้อยากศึกษานะ ก็อ่ะลองดูด้านนอกก่อนนะครับคุณผู้ชมแหมเนี่ยจะเป็นแบบแบบนูนขึ้นมาเลยนะครับนะเป็นแหมถักแบบนูนขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะครับผมนี่ เป็นแหมถักนะแบบนูนออกมาแบบนี้นะเหมือนกันนะครับดึงออกมาพอเป็นแหมถักแบบนี้ปั๊บดันออกง่ายครับคุณผู้ชมนะอ่ะคุณลองดูยันนะครับ หมับ นี่ฮะ อ่ะ คือ ต้องยอมรับนะครับ ยอมรับตามตรงว่า ไม่รู้ว่าของสำนักไหนจริงๆอันนี้ ไม่รู้จริงๆนะแต่ได้มาตอนแรกกะว่าจะมาศึกษา นะจะมาศึกษา กะว่ามาศึกษาเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมลองดูนี่นะครับ เนี่ย ยันด้านบนเป็นยันสามเหลี่ยมนะครับเป็น เหมือนกับประดุจดังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วก็รูปที่เห็นตรงนี้จะเป็นรูปอองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะ เวสสุวรรณ นะที่ตอกไว้ตรงนี้ถือกระบอง นะ เป็นการตอกยันแบบ โบราณนะครับคุณผู้ชม จะสังเกตได้ว่าหน้าองค์ยักษ์ต่างๆเนี่ยนะครับจะไม่มีเขาเรียกว่า แบบสมัยใหม่ ถ้าแบบสมัยใหม่ตอกสวยเลยครับ ตอกสวยเลยนะแต่อันนี้ยังใช้การเคาะการตอกแบบโบราณขึ้นรูปขึ้นมานะมาพร้อมกับบริเวณตรง โคนมีดนะครับจะเป็นยันพยัญนะโมพุทธายะ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของ บริบทตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นพุทธคุณและนะ จะเป็นพุทธคุณและด้านบนเนี่ยคือจะป้องกันในหลายอย่างนะครับผมการอ้างถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับมักจะแคล้วคลาดนะในสิ่งที่อันตราย นะจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายนะ เรามาส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นผู้ปกครองนะบริเวณบริวารยักษ์ทั้งปวง นะคุ้มครองใน ยักษ์ทั้งหลายนะครับดูแลแล้วก็ จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันภัยแล้วก็ป้องกันภัยนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่เป็นเรื่องของบริวารและเรื่องของการค้าขาย นะในส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะนะแล้วก็บริเวณยันพยัญด้านล่างเป็นพยัญที่ตอกพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ ตอกพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ก็ถือว่าเป็นยันที่ครอบคลุมนะครับในฝั่งนี้จะเป็นพุทธคุณไปเลยนะครับนะอีกฝั่งหนึ่ง นะยันด้านล่าง อ่ะคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่ามีการตอกยันมงกุฎพุทธเจ้าเอาไว้ด้วย นะ มงกุฎพุทธเจ้าแล้วผมดันมีแค่เล่มเดียวด้วยนะอันเนี้ย ไม่เห็นมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกไหมนะครับ เนี่ยนะ มีเล่มเดียวด้วย ไม่เคยเห็นมาก่อนและไม่รู้ว่าจะหาได้อีกไหม เนี่ยนะ ผมเปิดให้นะเอาแบบ เบาๆแล้วกันเพราะว่าถัวเฉลี่ยกับเล่มอื่นมานะครับไม่ได้หมายความว่าถัวเฉลี่ยหมายถึงว่าทุกยกชุดมาอย่างนี้ไม่ใช่นะหมายความว่า พอเอาต้นทุนนะไปปิดเล่มนั้นเล่มนี้เล่มนู้นมาเล่มนี้ด้วย แล้วเราเอาต้นทุนมาเฉลี่ยกันดูนะครับว่าควรจะทำราคาที่เท่าไหร่ เอาจริงนะปิดถ้าปิดเล่มต่อเล่มราคานี้ไม่ได้เลยนะครับนะ ผมปล่อยให้ที่พันสอง เล่มนี้นะมีเล่มเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกเมื่อไหร่นะครับขอพันสองแล้วกันนะ ปิดมาเกือบพันห้านะครับแต่อย่างที่บอกไปถัวเฉลี่ยเพราะผมถัวเฉลี่ยทุกอย่างถ้าผมปล่อยทุกอย่างบนนู้นหมด นะและเล่มนี้ด้วย ผมโอเคแล้วนะกำไรรวมกันประมาณแปดร้อยแล้วนะ เนี่ยนะถ้าปล่อยหมดทุกอย่างนะเนี่ยกำไรประมาณแปดร้อยบาทผมก็โอเคนะครับ นี่ นะโอเคแล้วนะครับ นี่อ่ะถ้าชอบก็บอกแล้วกันนะครับบอกคุณแม่เอามีดหมอยันท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ก็จะได้เล่มนี้ไปโอเคนะครับ ทีนี้ส่วนของเนื้อเก่าต่างๆเดี๋ยวค่อยตามดูทีหลังผมขออนุญาตอธิบายเล่มนี้ก่อนเมื่อวานลงไปใน YouTube นะครับเพียงแค่สิบกว่าวินาทีเท่านั้น นะลงแบบผ่านๆหูผ่านตานะ กลับมาอีกทีเอ้า หมดซะแล้วนะครับแม่บอกลูกค้า ทักหาแล้วก็รับจบหมดแล้วอาจารย์อ๋อ คุณแม่ผมบอกอย่างนั้นเลยนะผมตกใจเฮ้ยก็บอกแม่ผมเพิ่งผ่านหน้าจอไปแค่ ไม่กี่วินาทีเองนะแล้วก็ยังไม่ได้ให้ดูอะไรเลยบอกแค่ราคาอย่างเดียวบอกว่าเล่มเนี้ย สามพันห้าร้อย พี่เหลืองยศปิดไปเสียแล้ว นะฮะไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ นี่คือความแบบไว้ใจนะฮะ ไว้ใจที่ ผมรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่พวกพี่ไว้ใจแล้วผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมรับประกันแท้ให้ ผมรับประกันแท้ให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมรับประกันแท้ให้นะเนี่ยนะชิ้นนี้นะอันไหนที่มาที่ไปไม่ชัดเจนแบบนั้นผมก็จะบอกแบบชัดเจนนะครับอ่ะอย่างเล่มนี้นะครับผมอ่าฝักเนี่ยนะครับผมจะเป็นไม้ประดู่แดง นะแล้วก็ อ่าในส่วนของอ่ะลองดูครับ ยัน จากนารายณ์ นะ จริงๆแต่แรกเริ่มเดิมทีเล่มนี้ สี่พัน นะครับแล้วผมจะเล่าสตอรี่ให้ฟังว่ามาจากไหน จากนารายณ์เนาะนะครับเป็นองค์จากนารายณ์กระบองท้าวเวสสุวรรณครับ นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนตอกสวยๆนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยันเถาะนะครับแล้วก็มีโค้ดพัดด้านบนตรงนี้นะ อ่ะมีโค้ดพัดให้นะครับยัน อ่า เอ่อนโมพุทธายะเนาะนะพุทธเจ้าเข้าโรคนะครับยันหัวใจเปรตตรงนี้นะดวงตาท่านยมยมนัสสะไนยนาวุธังนะฮะจิเจรุนินะหัวใจพระอภิธรรมนะตรงนี้ก็จะเป็นผ้าโพกของ อ่า ยักษ์นะครับ ทีนี้ในส่วนของเล่มนี้เนี่ยเป็นมีดไตรมาสครับนะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อพี่เรืองยศได้ไปจะได้ทราบว่าเล่มนี้นะครับเป็นมีดไตรมาส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดสร้างเป็นวาระปกติของทางวัดในทุกปีวัดจะมีการจัดสร้างเป็นมีดหมอนะฮะคุณผู้ชมแล้ว โอ้โหปีนี้ผมสลดใจมากนะครับนะ วัดจากที่ปกติเคยมีคนมาหมื่นคนสองหมื่นอะไรเงี้ยนะ เหงาเลยฮะ เหงาเลยนะอันนี้ไม่ได้จากปากผมคนเดียวนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็บอกนะครับแล้วผมก็ถามบุคลากรด้านในนะฮะ เหงาไปเลย นะ จากแบบ ผู้ที่ศรัทธาแล้วแต่ผม ต้องยอมรับจากใจว่าผมศรัทธาองค์หลวงพ่อพัดนะครับองค์หลวงพ่อพัดท่าน ด้วยแบบสนิทใจเลยนะ ท่านจะ มีชีวิตอยู่หรือตอนนี้ท่านมีแต่สังขารนะผมก็ยังคงไปเหมือนเดิมนะไปกราบไหว้นะ ไปกราบไหว้ท่าน บางทีไปทำธุระแล้วไปกันก็แวะไปไหว้ซะหน่อยนะ แต่ยังคง รู้สึกดีเหมือนเดิมนะครับยังกล่าวว่ารู้สึกดีเหมือนเดิมส่วนเล่มนี้ครับสตอรี่ที่มาก็คือผมเนี่ยนะ ทำคลิปวิดีโอตามปกติแล้วครับแล้วมี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เป็น คนที่สูงอายุนะสูงอายุ ในละแวกโซนแถวบรรพตเนี่ยนะฮะ บอกประมาณนี้แล้วกันเนาะนะ เขาเอามีดเล่มนี้มาปล่อยให้นะครับเพราะเขารู้ว่าผมปล่อยมีดหมอหลวงพ่อพัดนะฮะก็ให้หลานก็ทักมาทักมาเสร็จปั๊บผมดูเว็บแรกโอเคใช่เลย นะฮะก็เลยโทรกลับไปนะ โทรกลับไปนะก็โทรไลน์กันไปคุยกันนะครับแล้วหลานก็ให้คุยกับยายนะ ผมก็ถามว่ายายเล่มนี้ยายเปิดราคาเท่าไหร่ครับนะ ยายก็บอกมาว่า ราคา ประมาณนึงอ่ะคุณผู้ชมไม่สูงมากนะไม่สูงเท่าที่ผมเคยรับรับมานะผมบอกยาย จะดีจริงๆเหรอเวลาผมเอาไปปล่อยเนี่ยราคาเรทอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย เลยนะ ยายราคานี้จริงๆเหรอผมก็ถามเข้าไปนะยายบอกเอาเท่านี้แหละหนูเอ้ย นะเอาเท่านี้แหละ เพราะว่ายายตอนที่ยายไปบูชามายายก็บูชาราคาประมาณหนึ่ง นะแต่พอมาถึงว่ายายอยากใช้เงินยายปล่อยราคานี้ยายรู้สึกมีความสุขและเขาบอกคนที่ได้ไปนะเขาจะได้ราคาไม่สูงมาก นะผมก็เลยบอกว่าอ่ะยายผมปล่อย สามพันห้าร้อย จริงๆนะผมพูดแล้วนะครับยายก็โอเค นะอ่ะผมก็ให้ยายไป นะ อ่ะผมพูดตรงๆเลยครับว่ายายเนี่ยให้เล่มนี้มานะครับผมนะ อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย นะ ผมก็อ่ะโอเครับจบมาก็ปล่อยที่ สามพันห้าร้อย นะพูดได้พูดได้นะราคาเราคือพูดได้นะผมทำการค้าผมต้องได้กำไรนะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับผมที่ผมบอกแล้วว่าปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นวาระเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับมีการปลุกเสกพร้อมกัน นะบริเวณด้ามเล็กเนี่ยจะเป็นเนื้อไม้เดียวกันนะ เนี่ยนะครับ เป็นไม้ชนิดเดียวกัน แล้วก็ด้ามเนี่ยเป็นกระดูกแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับกระดูกแกะ หมายถึงกระดูกแกะสลักนะไม่ใช่เอากระดูกจากแกะ <laughs> ไม่ใช่ นะใบ สองจุดห้า นะโมพุทธายะครับตอก เป็นโค้ดพัดสองจุดเลยเนี่ยนะเกล็ดกระดีเดิมครับนะ เสมาเต็มใบ แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็น หลวงพ่อพัดนะครับนะโคดพัดอยู่ตรงนี้นะครับโคดพัดอยู่ตรงนี้นะสองจุดนะครับเอาเถอะนะเอาเป็นว่าถ้าบูชามีดหมอวัตถุมงคลไปจากผมนะครับแล้วชิ้นไหนผมรับประกันแท้ให้เนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าไม่ไว้ใจกันก็อย่าเพิ่งซื้อขายครับนะผมขี้เกียจตอบคำถามมารู้สึกแบบ เวลามีคนทักมาบอกอาจารย์ ถามถ้าถามว่ารับประกันแท้ไหมเนี่ยผมก็ไม่ว่าเท่าไหร่นะบางคนแบบแท้จริงๆนะ เอาแบบอะไรเงี้ยนะไม่ไม่โกหกนะอะไรเงี้ยคือแบบเอ้าถ้าความน่าเชื่อถือผมไม่มีนี่คุณก็ไม่น่ามาปิดกับผมได้นะ นะ ผมรับผิดชอบใน การนำเสนอของผมนะเสมอทุกครั้งและเป็นเช่นนี้ตลอดไปนะครับ นะอ่ะอันนี้จะเป็นด้าม ไม้ดำนะครับนี่นะ นี่ พันห้าเท่านั้นครับนะพันห้าเท่านั้นด้ามกระดูกเหมือนกัน นะอ่ะนี่ครับ นะหลายคนแบบเอ้แท้แน่ๆนะอาจารย์ไม่โกหกนะไม่หลอกนะแบบอ้าว เอ้คุณเห็นผมเป็นคนนิสัยยังไงเนี่ย นะอันไหนแบบที่มาที่ไปไม่ชัดเจนอย่างนั้นกับผมก็จะพูดอยู่อย่างนี้นะฮะอันนี้รับประกันแท้ให้ก็ต้องแท้ให้ครับนะแท้แน่นอน นะ อ่ะต่อมาครับขออนุญาตเปิดเนื้อเก่าที่เล่มละเก้าร้อยนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นทรงพระขันนะครับคุณผู้ชม นี่ อ่ะดูตรงนี้พระคาถาเขียนตรงนี้ครับ นะโมพุทธายะนะฮะ นี่ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ตรงนี้ตอบนะโมพุทธายะนะฮะ แล้วก็จะมีพระเจ้าครอบโลกนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยันกากบาทนะอันนี้เคยอธิบายไปแล้วเนาะนะฮะ อันนี้ เคยอธิบายไปแล้ว นะ อ่าลองดูเลยครับ พระขันคราวที่แล้วเนี่ย ได้มาไม่เพียงพอต่อความต้องการนะก็เลยไปเฟ้นตามหามาอีกนะ ก็อ่ะ ได้มานะครับรอบนี้เหมือนจะได้มาอีกสองเล่มนะครับ อันนี้ มันจะได้มาอีกสองเล่ม ลองดูนะ มีเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ เนี่ย นะมีเท่าที่เห็นเนี่ยตูดเป็นตูดจำปีนะครับ เป็นตูดดอกจำปี นะ อ้าวบนชั้นมีอันนึงนี่วะเนี่ยน่าจะสามเล่มนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนพระขันรอบนี้ อ่ะอ่ะได้มาสามเล่มนะครับผม ได้มาสามเล่มนะรอบนี้อ่ะเขายังชั่วนะครับ คราวที่แล้วมีคนตามหาแม่โดนบ่นยับเลย <laughs> คุณแม่ทำไมไม่ทักหาผมก่อนผมก็ซื้อของประจำนะครับแม่บอกโอ้ต้องขอโทษด้วย <laughs> นะแม่ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าอะไรจะมานะครับมีผมนี่แหละที่รู้เพราะผมเป็นคนสั่งนะฮะ สั่งแล้วก็จะมีแค่แม่รู้แค่คนที่มาแบบมาหน้าบ้านเอาของมาให้ดูมาให้ปิดอย่างเงี้ยครับ นะถ้าเป็นมีดเนื้อเก่าอย่างนี้มันมันมาหลายสายครับนะ มาจากสายทางใต้บ้างทางนครสวรรค์ทางภาคเหนืออะไรเงี้ยคือก็จะปนเปกันมาเพราะฉะนั้นมันจะมาอย่างละชิ้นอะไรเงี้ย นะ <coughs> อ่ะอันนี้หน้าขสมพงษ์นะครับโอ้อันนี้ฝักดีมากเลยน้ำหนักดีด้วยฮะ น้ำหนักดีมากเลยฮะตัวนี้ อ่ะ เป็นหน้าสมพงษ์นะครับมาพร้อมกับยันผ้ายันนี่ นะอีกฝั่งหนึ่ง นะเป็น มงกุฎพุทธเจ้านะเล่มนี้เก้าร้อยนะครับเล่มนี้เก้าร้อยใช้ได้นะเนี่ย อันนี้คือ ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ฟีลลิ่งดีมากนะ อืม ใช้ได้นะ อ่ะ หน้าขสมพงษ์ครับด้านล่างเป็นพยัญนะ ก็มีให้ หนึ่งเล่ม สองเล่มเหมือนกันไหมเนี่ยดูดึงมาดูเลยแล้วกันนะ อ่ะไม่เหมือนนะ <laughs> มีเล่มเดียวมั้งนะเมื่อกี้ นี่ อ่ะ จะเป็นจักรไม่ใช่จักรครับคุณผู้ชมเป็นนาคสมพงษ์เหมือนกันคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะนะมะพะทะนะครับ นะฮะ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ขออภัยนะครับนะอันนี้จะเป็นนะมะนากะนะครับ นะมะนากะนะเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะ ด้านล่างจะเป็นยันตุ๊กตา นะฮะนี่ มงกุฎพระเจ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวมีมีดหลวงพ่อพัดอีกชุดหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ได้เอามาทำคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเบิกเนตรการศึกษารับชมเลยนะครับนะ ผมกำลังจะเอามาทำนะใครที่ยังไม่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนนะครับเกี่ยวกับมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับคุณรู้เรื่องนี้แล้วจะรับรองเป็นเกราะป้องกันไม่ให้คุณโดนหลอกของปลอมได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสักครู่เดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับนะ อันนี้อะไรนะอ่ายันตุ๊กตานะครับ ยันตุ๊กตายันตุ๊กตานี่ค่อนข้างแรงนะครับผมเตือนประจำส่วนใหญ่คนที่ได้ไปมั่งนะครับได้ยินเสียง มีดฟันกันบ้างนะได้ยินเสียงแบบอ่า แปลกๆอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าในเชิงของเกี่ยวกับไสยเวทอะไรต่างๆนี่นะครับคุณผู้ชมคือเป็นไปในแนวทางที่ดีนะ นะเป็นไปในแนวทางที่ดีอันนี้ยันพยันอ๋อแสดงว่ามีอย่างละสองแฮะ นาคสมพงษ์แบบพยันนะสองเนี่ยพยันอย่างเงี้ย สอง นะมีสองเล่ม เนี่ยนะ เนี่ยถามว่าผมทดสอบไหมครับอาจารย์เนี่ยผมเนี่ยคุณผู้ชม ส่วนใหญ่บริเวณตรงปลายนะครับผมจะลองหยอดเอา สารกัดผิวดูว่าเป็นยังไงบ้างนะเป็นการทำเก่าไหมอะไรไหมนะครับนะ นะก็ลองหยอดดูนะถ้าดูแล้วสมเหตุสมผลนะก็ได้ออกคลิปวิดีโอถ้าดูแล้วมีคนทำเก่ามาก็ไม่ได้ขึ้นแน่นอนนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีดหมอที่ผมปัดตกไปอ่ะนะจะมีค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณด้านหลังตรงนู้นนะคุณผู้ชมนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวหลบเลยนะ เห็นไหมครับด้านตู้นู้นนะฮะตรงเนี้ย จะเป็นมีดหมอที่ปัดตกไปนะครับในชุดนั้นเล่มเล็กก็เช่นกันอันนี้ปัดตกไปแล้วนะไอ้เล่มใหญ่ละสามเล่มนะครับในชุดเดียวกันนี่แหละนะครับ ผ่านตาก็ผ่านไม่ผ่านก็ปัดทิ้งนะฮะ นะปัดทิ้งแล้วก็เก็บไว้ นะเก็บไว้ที่นี่แหละเอาไว้ดูเป็นครูไม่เคยปล่อยนะครับอะไรของที่ไม่แท้ แล้วรู้สึกว่าเป็นของที่ทำมาพยายามทำเก่าเนี่ยผมจะปัดทิ้งหมดเลย นะแต่อย่างเงี้ยที่มาที่ไปไม่ชัดเจนแต่อันนี้มาให้ตามคำเรียกร้องนะอันนี้มาตามให้ความตามคำเรียกร้องก็จัดดูความเก่าความอะไรให้เอาจากนารายณ์มีนี่ว่ะ มาไงวะเนี่ย ยังไม่ปิดอีกเหรอเล่มเนี้ยโอ้โห คุณผู้ชมใบเบยนี่ ขึ้นสนิมแล้วขรุขระหมดแล้วนะครับเนี่ย อ่ะ จากนารายครับ ขรุขระหมดแล้วนะ อ่ะท่านใดจะรับก็เก้าร้อยหมดเลยนะครับผมเอามาตรวจเฉลี่ยราคากัน นะเป็นตูดตัดตรงนู้นนะฮะ เนี่ยถ้าอย่างเนี่ยรับประกันแท้ให้นะครับหลวงพ่อพัดนะใครที่อยากได้ของแท้แบบสบายใจบูชาแล้วมั่นใจแล้วแท้แน่นอนนะครับมาชุดอย่างนี้ นะส่วนใครที่รู้สึกว่ากำลังยังไม่ค่อยไหวนะครับแต่อยากได้ แล้วรู้สึกดีนะมองแล้วรู้สึกดีก็อ่ะมาทางนี้ นะเพราะว่าสิ่งที่คุณได้ไปนะครับบางทีมูลค่าอาจจะได้มากกว่าที่คิด เนี่ยนะ ในสายนี้นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าเล่มนี้ตามให้ไม่ได้แล้วเด้อ ยากมากนะตั้งแต่ทำร้านมีดมาเพิ่งจะเคยเห็นเล่มแรกนะครับอันนี้ นะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะนะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันกับงานสึบาราชิแล้วก็มีเชฟนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ